ดีครับ วันนี้หลังจากเลิกงานนะครับจะพาพ่อใหญ่มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับมาให้พ่อใหญ่ดึง เครือนะครับดึงเครือดึงหญ้าดึงใบไม้กินเองบ้างนะครับวันนี้ครับนี่หลังจากเลิกงานนะครับ นี่ก็จะพาพ่อใหญ่นี่นะครับเครือนะครับกำลังขึ้นเลยนะครับจะให้พ่อใหญ่ดึงเครือนะครับดึงเครือ ดึงกิ่งไม้ต้นไม้กินเองนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ ให้พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็จะไป ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าหาอาหารให้กับพ่อใหญ่นะครับกลับมาก็ คงจะมืดนะกลับมาก็คงจะมืดนะก็อยู่ติดฟางนะครับนี่นะครับฟางก็จะอยู่ตรง ต้นหมากนี่เองที่เรียงแถวกันนะครับอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ห่างนะครับอยู่ไม่ห่างอยู่ไม่ไกลกัน รูเครือนะครับกำลังสวยเลยนะครับขึ้นสวยมาก เพราะว่า ช่วงเช้านะครับมาหา ช่วงเย็นเวลาเย็นนะครับก็พ่อใหญ่ก็ทำงานตลอดนะครับไม่ได้มีเวลาออกมาเลี้ยงนะมาอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ ครับคืนนี้นะครับก็จะให้พ่อใหญ่นะครับมานะครับนอนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อปรับนะครับสภาพฟื้นฟูนะครับร่างกายให้กับพ่อใหญ่ด้วยนะครับให้พ่อใหญ่ได้นอนแบบ เงียบๆนะครับอยู่ใน ต้นไม้นะครับนี่ครับที่ อยู่ติดปางนะครับอยู่ติดปางเลยนะครับไม่ห่างไม่ไกลกัน นี่เดี๋ยวไปหาหญ้ากลับมาก็คงจะค่ำนะพอดีนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นเครือนะครับเครือนี้ก็เป็น ยาระบายนะครับให้กับช้างได้อย่างดีเลย นี่ แต่ว่า ถ้าช้างที่มีอายุมากนะครับฟันไม่ค่อยดี ถ้าหากว่ามากินเครือแบบนี้เยอะๆนะครับก็จะเกิดการ ย่อยยากนะครับอีก อีกอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ทำให้ท้องอืดได้แต่ว่าพ่อใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้กินทุกวันนะไม่ได้กินทุกวันแล้วก็ ไม่ได้มัดยาวนะครับก็คือนั่นจากต้นนู้นนะมาถึงตรงนี้พ่อใหญ่ก็จะกินได้แถบๆนี้นะครับอีกอย่างหนึ่ง มือพ่อใหญ่ที่ดึงกินนะครับ ก็จะใช้ มือที่ ขาดนะครับมือพ่อใหญ่นะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับการที่จะ ดึงกินแบบนี้ก็ลำบากนะครับพ่อใหญ่ก็กินอาจจะกินได้ไม่มากครับ อ่าก็ไม่ส่งผลนะครับต่อ พ่อใหญ่ครับนี่ถ้าหากว่ามือดีนะบางเชือกดึงกิน ดึงกินได้เยอะดึงกินได้ดีนะครับก็ถ้ากินเยอะไปก็ไม่ดีอาจจะเกิดการ ขับถ่ายนะครับการย่อยยากขับถ่ายลำบากกับช้างที่มีอายุมาก พ่อใหญ่ก็ จะถึงถึงแค่ตรงนี้นะครับนี่นะพ่อใหญ่ก็จะเดินกินแถบๆนี้แล้วก็ไปกินต้นไม้นะครับต้นข่อยฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยว ไปตัดหญ้ากลับมานะครับน่าจะค่ำเลยนะครับ จะนำหญ้ามาให้กับพ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่กินตรงนี้นะครับแล้วก็จะนอนตรงนี้นะครับพ่อใหญ่นะค่ำคืนนี้ นอนในบรรยากาศนะครับที่ เงียบนะพ่อใหญ่ก็อาจจะนอนหลับได้สนิทได้สบายนะครับ ต่างจากตรงที่อยู่ประจำตรงที่อยู่ประจำก็จะติดทางนะติดถนนแล้วก็ไฟอาจจะ สว่างจ้าด้วยนะครับอาจจะสว่างไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็มีแสงสว่าง เพราะว่าอยู่ติดทางติดถนนนะครับไฟจากถนนนะครับก็อาจจะส่องมาถึงบ้าง อ่านิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้นะจะเป็นพื้นป่า นี่นะครับก็จะเงียบสงบนะครับเงียบสงบพ่อใหญ่ก็อาจจะนอนหลับนะครับได้สบายครับนี่พ่อใหญ่ กินอร่อยเลยนะครับดู มีแต่เครือเลยนะครับเครือ เครือนี้แม่พูนนะครับแม่พูนซับนะครับ กินดีนะครับกินดีมากเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับเคยเดินคู่กันกับพ่อใหญ่แม่พูนนะครับเดินเลี้ยง ในหมู่บ้านนะครับตอนที่ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ ก็จะมี ข้างบ้านนะครับข้างบ้านป้านะครับในหมู่บ้านนะครับเขาจะมีเครือแบบนี้ขึ้นเลยนะครับแต่ว่าเขาก็จะถางออกตลอดนะครับทุกปีครับเพราะว่าแต่ละปี เครือนี้จะขึ้นเร็วมากครับถางออกครับ พอดีนะครับพ่อใหญ่กับแม่พูนเดินไปนะครับไปเจอ ลองเอาไปกินดูนะแม่พูนนี่กินดีมากดึงกินนะครับแต่ว่าพ่อใหญ่ก็ดึงกินลำบากหน่อยนะครับช่วงนั้นช่วงนั้นตอนนั้นพ่อใหญ่ก็มือไม่ดีแล้วนะครับมือพ่อใหญ่ขาด ปลายงวงขาด แต่ว่าแม่พูนนะคิดถึงแม่พูนเลยนะครับเครืออ่าสวยๆแบบนี้แม่พูนกินกินดีมากนะครับ พ่อใหญ่ก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มือไม่ดีนะครับงวงนะครับงวงที่ใช้จับใช้ดึงนะครับ ก็จะดึงลำบากหน่อยครับนี่ก็จะเหยียบเป็นส่วนมากครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะจะเปลี่ยนบรรยากาศให้กับพ่อใหญ่นะครับได้มาหลับนอนตรงนี้นะครับ ดูครับโอ้ หางก็แกว่งนะครับหูก็สะบัดนะพ่อใหญ่ สบายใจชื่นใจเลยนะครับนี่มากินหญ้ากินอาหารธรรมชาติบ้าง ก็ ตัดไปให้กินก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็เคยไปหานะครับมาให้กินตอนที่อยู่บ้านนะครับเครือแบบนี้ เขากินดีนะเป็น ช่วยขับลมได้ดีครับ ครับกลับมานะครับเดี๋ยวไปหาหญ้ากลับมาก็คงจะค่ำนะครับพ่อใหญ่ครับ กราบขอบพระคุณนะแม่ๆทุกๆท่านที่ส่งกำลังกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ